สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูคันนี้เลยครับ เป็นอีแต๋นนะครับ ต่อเสร็จใหม่นะครับคันนี้ ราคาคันนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูคันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะพาดูก่อนนะครับ นี่ครับเพิ่งต่อเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ จะมีไดด้วยนะครับ ไดชาร์จ นี่ครับผม นี่ก็จะเป็น ห้องเก่งนะครับ มีเกียร์ก็จะมีเกียร์ โฟร์วินด้วยนะครับผม นี่ครับ ก็จะเป็นเกียร์หลักสายง่ายครับเนี่ย มีโฟร์วินด้วยนะครับคันนี้ โอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะครับ ก็จะเป็นที่ใส่แบตนะครับ มีข้างหลังครับไฟท้าย อะไรก็มีนะครับ มาดูกระบะครับ ถ้าใครสนใจครับก็มาดูนะครับ อยู่ใต้คลิปครับจะมี รูปสามเหลี่ยมนะครับ ด้านล่างคลิปนะครับ ตรงขวานะครับ กดเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะวางราคาไว้ตรงนั้นนะครับ เป็นอีแต๋นต่อใหม่นะครับคันนี้ใหม่ๆเลยนะครับ แล้วกระจกก็มีนะครับสองหลัง โอเคนะครับคันนี้ เครื่องก็นี่แหละครับเครื่อง ก็ใหม่ๆเลยทีเดียวนะครับคันนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็พามาดู คันนี้นะครับ ครับขายนะครับคันนี้ใครสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับ ก็โอเคครับสำหรับคันนี้ก็นี่แหละครับถ้าใครสนใจก็มาดูได้นะครับ หรือไม่ก็ติดต่อมาผมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
อ้าวโอ้โหแว่นตา หืม ติดไหมเนาะ โอ้โห ไม่มันนิ่มนะ โอ้โหขานะครับ อ้าวลองขับนะครับ โอ้ โคตรเลย เท่เลย จอดอยู่นี่แหละไม่ต้องจอดอยู่จอดอยู่แถวๆนี้แหละ จอดอยู่นี่แหละไม่ต้องจอดด้วย ครับนี่ ทดสอบนะครับทดสอบ อีแต๋นคลาสสิก ครับพวงมาลัย power เกียร์ slow four wheel ขายไม่แพงครับ หมอนี่แสนสองครับ ไม่แพงไม่แพง
ของดีมีที่นี่ที่เดียว
อืม นี่เอ่อปรมาจารย์เข้ามาทดสอบอยู่นะครับ ดีไม่ดีก็แล้วแต่ท่านนะครับ อืม
อย่าลืมกดติดตาม ช่องหมูเห่าเครื่องบินด้วยนะครับ บ๊ายบาย
But there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes.